ทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในแมปจำลองสัตว์กันเช่นเคยนะครับ เออทุกคน นี่มันม้าผีกระซัดนี่นะ งั้น เรา ทุกคนอยากรู้ไหมว่าไอ้ม้าเพกาซัสตัวนี้มันคืออะไร มันคือน้องผมเอง
เอเอไป
โอเคครับ
มาขึ้นเลยพี่
ทุกคนครับ เดี๋ยว
เลย
วันนี้
ขึ้นหน่อย
เราจะ
ขึ้นหน่อยเถอะ ขึ้นหน่อย โอ้ชิรีบหนีเถอะ
พาไปหาอะไรดีครับ
รีบหนี
อะไรคืออะไร
เห็นช้างข้างล่างไหมอ่ะ
ทำไม
ลงไปซัดมันนี่
โอเคครับทุกคนแป๊บนึงนะทุกคน
ไปเดี๋ยว บักจระเข้มานี่
อันนี้เป็น skin กระรอกนะครับ อุ้มถอยพิจารณาเอง
กันหน่อย โอ้โหชิโหดมากกับทุกคน
โอเคครับ ผมจัดการเรียบร้อยไม่ต้องอะไร
มาขึ้นเกวียนเลย
อ่ะครับ
อ่ะพี่อยากขึ้นเกวียนเลย
เดี๋ยวเราจะมาสอนหา อืม
โตวันไทย
ใช่ครับเราจะมาสอนหาวาเลนไทน์นะครับ
มาพี่ขึ้นหลังมาก่อนเลย
ไม่รู้ว่าอีเวนต์ยังมีอยู่ไหมนะครับต้องมา
ยัง ยังไม่อยู่ครับ เราต้องเลื่อนเหรียญเขาเราต้องเลื่อนสิบเป็น
ยังมีอยู่ครับเนี่ยครับ โยนสิบเหรียญลงไปครับ
นะ
นี่ครับ
ขึ้นหลังมาเลย
โยนสิบเหรียญเท่ากับหนึ่งเหรียญนะครับเนี่ยเขาจะสุ่มว่า skin อะไร skin เดิมก็จะเนี่ยครับผมดู skin เดิมอะ
โอ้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 ย
นี่ผมเป็นนกนะ
ช่วยมาเพกาซัสผีกูด้วย
เอ้ยผมเป็นม้าผมเป็นผมเป็นม้าก็ได้นะ
ผมคือเพกาซัส
ม้ามันก็บินได้นะครับทุกคน
นะครับสกินเพกาซัส
ให้ผมเป็นเพนกวินดีกว่า มันจะมีเพนกวินบินได้เนาะ
เพนกวินซานต้าครับทุกคน
ตัวใหญ่ไม่มีนะครับทุกคน ต้องตัวเล็กเท่านั้นนะ ตัวเล็กจะมีเยอะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือจะเป็นพวกซานต้านะครับ เราจะเป็นสีเขียวแล้วกันนะ
พี่มิจิซานต้าอยู่ไหนอะ
นี่ครับ เราจะบินได้นี่อย่างอย่างนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ ไป สอนหา ไอตัวม้าสีแดง สีส้มต่อนะครับ ผมไม่รู้ผมจะจำได้ <laughs> ผมจะจำได้หรือเปล่านะเพราะว่า เออมันก็นานแล้วเนาะ ที่แบบ ผมมีไอ้ม้าสีแดงสีส้มอะไรนะ ตอนนั้นแหละ ก็นานแล้วแหละ สัตว์เลี้ยงไม่มีอะไรใหม่เลยเหรอ คนสัตว์เลี้ยงไม่มีใหม่เลย เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึง ชิ้นส่วนม้าสีแดงสีส้มไม่น่าจะได้หานะครับวันนี้ แบบผมจำไม่ได้อะ คือผมมีแต่ผมจำไม่ได้อะ ผมมีอ่ะ แต่ผมจำไม่ได้มันจะผมจำไม่ได้ว่ามันแบบ อ่ะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย จำไม่ครับตรงนี้เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีนะ ใช่ไหม ตรงนี้น่าจะมีนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะครับ น่าจะมีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ มันต้องมีสิครับ อืม มันต้องมีสิ มันไม่มีหรอ ทำนะ มันนี่หรอ นี่นะครับมีเป็นขาม้าสีส้มนะครับ จะอยู่ในโรงงานนะ โอเคครับ ที่ผมเคยบอกนะ บางคลิปมีหนึ่งชิ้นบางคลิปมีสองชิ้นบางคลิปมีม้าสีแดงอย่างเดียวบางคลิปมีสีส้มอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะแบบ
เนี่ยมันได้ครับทุกคน
เจออีกหรือเปล่านะครับ เอามา
มันสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดกันเยี่ยม มันชอบพวกซานต้าสเก็ต
ในนี้ไม่มีนะครับ ไม่อยากรู้แบบเขาสร้างมาทำไมอ่ะ มันเป็นที่ลับหรอ
ถ้าสีคริสตัลแล้วมัน drop เงินสิบเหรียญนี่ดีน่าจะดีนะครับผมเกิดมาเกิดใหม่ เพราะเราสามารถเอาไปส่งอีเวนต์วันวาเลนไทน์ได้เยอะเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ ผมไป
ดาวหนึ่งหอมจริง
หา กินนกดีกว่า
หอม อร่อย อร่อย อร่อยก็จะเข้าบ้านยังไงอ่ะ
ทุกคนครับ ดูนะ เราจะต้องบินเนอะ ทุกคนคิดว่าจะมีสกินนกไหม กินนกกินนก กินนกกินนก
จำไม่ได้
ตัวเล็กมากเลยครับ
มัน
แล้วก็บันไดทุกคน
มันยังมีกินน้ำใส่ฟ้าอยู่นะทุกคน
นกสายฟ้าอยู่ที่หนึ่งนะครับ
ผมจะไม่ผิด
ตรงนี้ไม่มีนะครับ ผมดูแล้ว
ร้อนอย่างฉันแก
ตรงนี้หรือเปล่ามีไหม ไม่มีนะครับ ตรงในถ้ำนี้ไม่มี
ก็เป็น คนที่สเก็ตบอร์ด
แล้วมันนะ โอ้
ลอยไว
ตุ่ม อืม ตรงนี้ไม่เก็บตรงนี้ไม่เก็บ อ๋อตรงนั้น
สเก็ตบอร์ดมันขึ้นมันเร็วมันเดินเร็วเลย แต่นายบินเร็ว
ทุกคนครับ มันจะมีหลายตัวนะ
จิงโจ้
นี่นะครับ ไม่รู้นะครับว่าเจ้าสีฟ้าเนี่ยมันหา ไหนเดี๋ยวเราไปดูในทะเลทรายดีกว่า
อืม อืม
อืม
เฮ้ย
ในนี้
ทำไมต้องขโมยตังค์อะ
ในนี้มีทองมีอะไรไม่รู้ครับ แต่ที่รู้คือ
ถ้ามันเก็บได้เงินก็ดี
ไม่มีสกินนก
มันมัน มันคน
ผมคิดว่ามันจะมีไอ้ยีราฟตัวหนึ่งนะ
ใช่
มันเป็นยีราฟที่อยู่เนี่ย
มันบอกว่า
ไม่มี อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะคนเราเข้าบ้านได้ เฮ้ยทุกคนเราเข้าบ้านได้ แล้วในบ้านมีอะไรไหม ไม่มี
ฮ่าฮ่า งอ อีซี
มันต้องมี
วี
นะ
วี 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 วี
โอม
งานมัน ก็เป็นเงินอ่ะมันก็แลกถุงเงินอยู่ทำไมเราไม่ได้เงินนะ มันคือเงิน
ครับเรายังไม่ได้ไปดูในเกวียนเลย ในเกวียนก็ไม่มี
แต่มันเป็นรุ่นใหม่
ในเต็นท์นะครับ ในเต็นท์
มันเป็นยังไง
ไม่มี เต็นท์นี่นะครับ
ใจฟ้าแปะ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  หมด
ไม่มีเหมือนกันครับ
ลาย
รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีเลยใช่ไหมครับ ในเนี้ย
เราสามารถตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงเราได้ไหมอ่ะ เราสามารถตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงเรา
ได้
ได้เหรอ
อืม
กดไหนอ่ะ
ทุกคนครับมันครับ หาไม่เจออ่ะ
ตุ๊ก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  ต้นฉัน
อืมตรงนี้ก็ดูแล้วโอ้นี่ไงครับ
เธอพูด
เรายังไม่ได้ดูตรงนี้นี่
นอนเป็นยังไง
ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวร้อนจริงจังกัน ไม่อยู่หลังคาเนี่ย เฮ้ยก็ซิล่าพี่ก็ซิล่าตามหลังมา
หลังคาก็ไม่มี เอ๊ะหลุมศพ
โอเค
ต้องทำลายจะเป็นอะไรไหมครับ
นะครับคืองานงาน อยู่กับบ้านผม
อืม
งานนอนเป็นยังไง
ทำไมมันแบบ
จัง
ไม่มีเลยนะครับ
เราร้อนเป็นร่างกาย
โอ้ อยากรู้ว่ามันคืออะไรไม่ใช่กันนะ
ที่ไหนมีกว่า
สรุปนะครับไม่มีเอ้ยตรงนี้ยังมีอยู่ อาร์ ไอ พี เก
ไอ
คุณตุยอีกแล้ว เรากดไปแถวๆนี้ จะมีอะไรไหม ทุบ ทุบทุบแจกแล้ว ทางนี้เดินไปไหน
ใครจะพูด ตอนท้ายดูพูดเลย Sorry.
ไม่ ไม่มีเลยครับทุกคน งั้นเดี๋ยวก็ขอพอไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อืมน้องกินน่ารักไหม ขอบคุณครับที่รับชม
อยากร้อน